ในวันคริสต์มาสรีบกลับบ้านกันดีกว่า วันนี้วันคริสต์มาส
เออดิ เดี๋ยวรถติดอีก
วันนี้วันคริสต์มาส ลองชวนดูหน่อยละกัน กลับบ้านแล้วยังเหลืออีกคนต่างจังหวัดเพื่อมีใครอยู่ ปีใหม่ค่อยเจอกัน ไม่มีใครว่างจริงๆสินะ
ไฟบางดวงยังส่องแต่ไม่อบอุ่นเหมือนหัวใจ ที่ยืนอยู่ตรงนี้
ไอ้หนุ่มจะกลับยังละลุงจะกลับบ้านแล้ว
ครับลุง ผมก็จะกลับเหมือนกัน กลับ ห้อง บ้าน ไม่มีแล้วนี่
เอาน่า วันนี้วันคริสต์มาสทั้งที ไปซื้อหมูกระทะมากินที่โรงอาหารค่ายมวยดีกว่า กินคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร
I smile slow, I'll be alright, even if I'm alone.
กลิ่นอะไรหอมจังเลย
ลุงยักษ์พี่น้ำไม่กลับบ้านเหรอครับ ปกติ
ที่นี่ก็คือบ้านของพี่กับตาอยู่แล้วนะ ว่าแต่ เธอทำไมมานั่งเหงาคนเดียวล่ะ
ก็ว่า
คือชักซ่าจริงๆ ข้ากำลังหิวอยู่พอดี แกสองคน ไปหาอะไรในห้องเก็บของ มาตกแต่งกันหน่อยคริสต์มาสทั้งที
ได้ค่ะ
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีสิ่งแบบนี้อยู่
ที่นี่พี่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน ว่าเคยมี
แล้วแบบนี้ จะยกออกไปยังไงเนี่ยนั่นสิ
ให้ฉันช่วยไหม
อืมนั่นมันใหญ่นักมวย
พอดีฉันว่างอยู่พอดี จะจัดงานกันใช่ไหม
ได้สิของนะ
It's a Christmas night, I feel the light inside, even without a sign, I know.
ขอเราร่วมด้วยได้ไหม
หมูผ้าโตไล
มากันได้ยังไงเนี่ยเราก็นัดกันมา
เซอร์ไพรส์มึงนี่แหละ มา มา มา
แล้วฉันล่ะกำลังหิวพอดี
มามาครับพี่ชาติ มากินหมูกระทะกัน
Christmas night, but I am not alone. Every laugh, every laugh feels closer to home.
ปีนี้ไม่เหงาแล้วไม่ต้องห่วงนะยาย
ดีแล้วล่ะ
To the hearts that stay.